สวัสดีค่ะ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีวิสามัญวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ครูภัควันมหาวัน ผู้กำกับลูกเสือ กลุ่มที่ 2 วันนี้นะคะจะมาถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของวิชาเดินทางไกล แล้วก็อยู่ค่ายพักแรมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มารู้จักความสำคัญแล้วก็วัตถุประสงค์นะคะ ของการเดินทางไกลของลูกเสือก่อนนะคะ การเดินทางไกลของลูกเสือ คือการเดินทางจากสถานที่ตั้งไปยังที่ใดที่หนึ่ง ตามที่ผู้บังคับบัญชานะคะกำหนด เพื่อพักค้างคืนทำกิจกรรมลูกเสือร่วมกันนะคะ ซึ่งการเดินทางไกลและการอยู่ค่ายพักแรม เป็นกิจกรรมที่สำคัญของลูกเสือวิสามัญโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 คือ เพื่อฝึกการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ได้ใช้กำลังกายกำลังความคิด ร่วมแก้ปัญหา แล้วก็ทำกิจกรรมอื่น ๆ ร่วมกัน วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 เพื่อความเข้มแข็ง อดทน ความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่น วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 เพื่อฝึกระเบียบวินัย และการเคารพกฎเกณฑ์เพื่อเกิดสันติสุข วัตถุประสงค์ข้อที่ 4 เพื่อฝึกการช่วยเหลือตนเอง และการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น วัตถุประสงค์ข้อที่ 5 เพื่อให้ลูกเสือได้มีโอกาสเรียนรู้ และฝึกวิชาลูกเสือเพิ่มเติมค่ะ หลักของการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมนะคะ หลักข้อที่ 1 คือ ไม่ควรเลือกเส้นทางที่มีการจราจรคับคั่ง หรือเป็นชุมชนเมืองที่มีความแออัด จะต้องไม่ให้ลูกเสือเดินทางไปตามเส้นทางรถไฟ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ หลักข้อที่ 2 ต้องมีการวางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้าอย่างรอบคอบและก็รัดกุม หลักข้อที่ 3 ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองลูกเสือทุกคนได้ทราบ แผนการต่างๆ อย่างชัดเจน และจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองก่อน หลักข้อที่ 4 ในระหว่างการเดินทางไกล หรืออยู่ค่ายพักแรม ลูกเสือจะต้องไม่ทำความเดือดร้อนใด ๆ แก่ตนเองและผู้อื่น ไม่ทำความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินของประชาชน ทั้งนี้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับจะต้องดูแลลูกเสืออย่างใกล้ชิด หลักข้อที่ 5 เมื่อเสร็จสิ้นการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมแล้ว จะต้องทำรายงานเสนอต่อผู้ที่อนุญาตให้ไปเดินทางไกลนะคะ ขั้นตอนของการเดินทางไกล การเตรียมตัวก่อนเดินทางไกลนะคะ ในส่วนของการเตรียมตัวของลูกเสือ ข้อ 1 ก็คือลูกเสือต้องได้รับการอบรม หรือผ่านการอบรมวิชาที่จำเป็นในการเดินทางไกลมาก่อน ข้อที่ 2 ลูกเสือต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองก่อน ข้อที่ 3 ลูกเสือเตรียมอุปกรณ์และเครื่องใช้ส่วนตัวไปให้พร้อม โดยจะต้องคำนึงถึงจำนวนวันที่ไป สถานที่ไป ว่ามีสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อจะได้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ให้เหมาะสม ส่วนการเตรียมตัวของผู้กำกับลูกเสือ ข้อ 1 ก็คือขออนุญาตต้นสังกัดก่อนนะคะ ข้อที่ 2 สำรวจเส้นทางและสถานที่ที่จะเดินทางให้เรียบร้อย ซึ่งส่วนใหญ่ผู้กำกับลูกเสือจะต้องไปสำรวจมาแล้วอย่างน้อย 1 ครั้ง ข้อ 3 เตรียมตารางการอบรม และข้อที่ 4 นะคะ เตรียมอุปกรณ์การฝึกอบรมค่ะ ส่วนขั้นตอนของการเดินทางไกลนะคะ การเดินทางไกลเมื่อจัดเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวลูกเสือเองหรือผู้กำกับนะคะ ก็ออกเดินทางไกลนะคะ ตามเส้นทางและกำหนดการที่วางไว้ สิ่งที่ต้องทำนะคะ หลังจากการเดินทางไกลนะคะ ก็ข้อที่ 1 นะคะ ต้องสรุปผลการเดินทางไกลก่อนนะคะ ข้อที่ 2 บันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ข้อที่ 3 ทำรายงานเสนอต่อต้นสังกัด ข้อที่ 4 ขอบคุณเจ้าของสถานที่หรือผู้ที่ให้การสนับสนุนการเดินทางไกลนั่นเองค่ะ ส่วนการจัดตั้งและการอยู่ค่ายพักแรมนะคะ การจัดตั้งค่ายพักแรมจะต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหลายประการ เพื่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัย และเหมาะสมกับการจัดกิจกรรม ซึ่งได้แก่การเลือกสถานที่ตั้งค่าย ควรอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เป็นที่โล่ง และมีเนื้อที่ที่พอที่จะให้ ฝึกวิชาลูกเสือได้นะคะ ก็รายละเอียดก็จะประมาณว่าควรอยู่บนที่ดอนมีทางระบายน้ำได้ดี โดยพื้นดินควรเป็นดินปนทรายเพื่อดูดซึมน้ำได้ดี ควรเป็นบริเวณที่มีน้ำดื่มแล้วก็น้ำใช้ที่สะอาดและเพียงพอ ควรตั้งค่ายในบริเวณที่มีป่าไม้ เพราะจะได้มีเชื้อเพลิงในการทำกิจกรรม ควรตั้งอยู่ในที่กำบังลม แต่ก็ไม่ควรตั้งเต็นท์อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ จากกิ่งไม้ที่หักตกลงมานะคะ ไม่ควรตั้งค่ายอยู่ในที่ที่มีคนพลุกพล่าน และการจราจรหนาแน่น เพราะจะเป็นอุปสรรคต่อการจัดกิจกรรมนั่นเองค่ะ วิธีการจัดค่ายพักแรมและอยู่ค่ายพักแรมนะคะ ในการอยู่ค่ายพักแรม ทุกคนต้องมีหน้าที่รับผิดชอบงานประจำ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีการแบ่งหน้าที่ของลูกเสือแต่ละหมู่ ดังนี้นะคะ 1. นายหมู่ จะมีหน้าที่รับผิดชอบภายในหมู่ 2. พลาธิการ จะมีหน้าที่จัดหาอุปกรณ์เครื่องใช้ 3. คนครัว มีหน้าที่ประกอบอาหาร 4. ผู้ช่วยคนครัว มีหน้าที่ช่วยประกอบอาหาร 5. คนหาน้ำ มีหน้าที่หาน้ำมาใช้ภายในหมู่ 6. คนหาฟืน มีหน้าที่หาฟืนมาใช้ภายในหมู่ 7. คนงานเบ็ดเตล็ด มีหน้าที่ทำงานทั่วไป และ 8. รองนายหมู่ มีหน้าที่ช่วยดูแลทั่วไปแทนนายหมู่ค่ะ ความปลอดภัยนะคะ ในการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมนะคะ การเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือ เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันของคนจำนวนมาก ดังนั้นนะคะ การรักษาความปลอดภัยในการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรม ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. หลีกเลี่ยงการเดินทางในถนนที่มีการจราจรคับคั่ง 2. หากต้องเดินทางด้วยยานพาหนะใด ๆ ก็ตาม จะต้องระมัดระวัง 3. ขณะเดินทางต้องระมัดระวังอันตรายจากสัตว์ต่างๆ 4. ต้องหัดเป็นผู้สังเกตสิ่งต่างๆรอบๆตัวเป็นพิเศษ 5. ต้องระมัดระวังการใช้อุปกรณ์ในการอยู่ค่าย 6. ต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด 7. ต้องรู้จักอุปกรณ์และใช้อุปกรณ์ต่างๆ 8. หากต้องมีการกางเต็นท์จะต้องทำให้มั่นคงแข็งแรงแล้วก็มิดชิด 9. ต้องมีอุปกรณ์ในการเดินทางไกลครบถ้วนและเหมาะสม 10. ในการอยู่ค่ายจะมีกิจกรรมบุกเบิกและการผจญภัยจะต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนข้อปฏิบัตินะคะ เมื่อสิ้นสุดการอยู่ค่ายพักแรมนะคะ เมื่อสิ้นสุดการอยู่ค่ายพักแรม สิ่งที่เป็นปัญหาและพบเห็นอยู่เป็นประจำนั่นก็คือความสะอาดและก็ความเรียบร้อยของบริเวณที่อยู่ค่ายพักแรมค่ะ ลูกเสือนะคะ ซึ่งเป็นผู้มีวินัยในตนเองผ่านการอบรมมาดีแล้วนะคะ ต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ในการอยู่ค่ายพักแรมนั้น จะต้องไม่ทิ้งอะไรไว้นอกจากมิตรภาพ ไม่เก็บอะไรไปนอกจากภาพถ่ายและความทรงจำนะคะ ดังนั้นการเดินทางไกลลูกเสือควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. ตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์ที่นำไปและจะต้องนำกลับ รวมทั้งสำรวจจำนวนคนให้ครบถ้วน 2. รื้อถอนสิ่งของที่ปลูกสร้างขึ้นใหม่ เกี่ยวกับการอยู่ค่ายพักแรมออก กลบหลุมต่างๆให้เรียบร้อย 3. ทำความสะอาดสถานที่และบริเวณใกล้เคียงให้เรียบร้อยที่สุด ขยะที่ย่อยสลายยากเช่น กระป๋องอาหาร พลาสติก ต้องนำกลับไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมสำหรับทิ้งขยะ 4. ลาเจ้าของสถานที่และขอบคุณผู้มีส่วนช่วยเหลือ 5. ทำบันทึกรายงานการเดินทางเสนอผู้กำกับหลังเดินทางกลับ นะคะ การเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือ ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่จะให้ประสบการณ์ที่มีค่าและสอนทักษะให้ชีวิต กับลูกเสือ ลูกเสือจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย ได้พบเพื่อนใหม่ พบปะกับผู้คนมากมาย ร่วมกิน ร่วมนอนกับเพื่อนๆ ซึ่งจะหาไม่ได้อีกแล้วในอนาคต ได้เรียนรู้มารยาททางสังคม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เสียสละ แบ่งปัน ในยามที่ยากลำบาก ดังนั้นลูกเสือต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์สำคัญนี้นะคะ ไว้เป็นต้นทุนชีวิตต่อไป ค่ะสำหรับเนื้อหาวิชาเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมนะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ